ดีค่ะ วันนี้กินข้าวนำย่าตึงกับปู่คมอีกละเด้อกับแสบขาดน้องน้ำหอมน้ำหอมร้อนรับ น้ำหอมพีเฮียงมื้อนี้ อุ้ย
บอกว่าไงไปปีเนาะ
เอ๊ะมันตื่นไหมหรือเอาใส่เปไว้
โอ้ย นั่งอยู่แบบ บ้าไว้
<laughs> เรียนมังนัด
ดีเป็นนี่จะให้ เอาข้าวเหนียวมือไปล้างไปเร็ว
มันบ่เคยกินเนื้อที่ไหน
วันนี้อนุก็อยู่
เอาไปล้างน้ำไปเร็ว
ต้องแสบหน่อยครับแล้ว
ล้างน้ำไปเร็ว
ส่วน
ล้างมือเด้อ
บ่ล้างหรอก อันนี้ก็เช็ดมืออยู่
อนุกินแจบ
มากเลย
โอ้ยมาบ่ายเลยบัด
ใกล้ๆก็ปั้นนี่
สุดยอดเลย
กินมาเป็น
แล้วมากิน
ปั้นมัน
แกงเห็ดระโงกนะครับ
กันสองเลยเนาะ
เอามาบ่าย
มื้อนี้อาหาร
เหนียว โอ้ยมือมาบ่ายคน
สุดยอดมื้อนี้เพิ่นแกงเห็ดละโงกก็ย่าได้เห็ดละโงกน้อยมา
ของแท้
เก็บอยู่ตลาด
เก็บอยู่ตลาดเขาว่า
ฮะ
ไปเก็บเอาเก็บอยู่ตลาด
เก็บอยู่ตลาดได้จ่ายเงินค่าเก็บนำ เขาเจ้าขายจังไหนพอโลเท่าไหร่
300
โอ้มันออกใหม่เนาะ
300 บาท
อยู่โพดภาษาบ่
บอกแห้งเลย
เห็ดละโงกน้อยปี
แค่ไปเห็นเห็ดเผิ่งผมก่อนจะซื้อดอก
อือ
เห็ดละโงกอยู่นั่น
ก็ปีแห้งกว่านี้
นี่คือเห็ดเผิ่ง
เห็ดดอกน้อยๆดอกกระจุ่มมัน
ก็ต้องมาบ่ายอันนี้
แซ่บ
เอาเหนียว
ดอกตุ่มๆเออดอกกระจุ่มอ่ะ
กับตำแตง บ้านโพนเอิ้นดอกกระจุ่ม <laughs> ภาษาผู้ไทย
ดอกตุ่มๆครับ
ดอกกระจุ่มน้อยมัน
สุดยอด
ตลกอยู่ดิ คุณ
สดได้ตลอดนะครับ
มันเละลูกมันเละ
มันนัดหวาน
บอกได้บัด
ไอ้เนี่ยตื่นปาดไว้
มีโยนมีโยน
โปกใส่หัวซะเนาะ
ไอ้บ่ลงน้ำแกง
<laughs> ว่าเข่าแตกกันแล้ว ทิป
เข้าไป
หัวโน่สองเกิดมา
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยิ้มหวาน
ที่มาให้พ่อผมดูก่อน
ยิ้มหวานแต่ว่าขากลับไปนะ
ไม่เดี๋ยวพ่อ นั่งลง
นั่งลงเร็วๆ ไปกวนในปูอีกละ
ให้เหยียบไปปั่นเด้อ
บอกตัว มันเก็บมัน
ไอ้เนี่ยของเหรียญในปั้นเมื่อเช้านี่
ปั่นยังหวงของเล่นอยู่
จะปั่นพักแล้ว
มันคือเห็ดเฟี้ยงเรารสชาติมันสุดยอดมากเลยเห็ดระโงก
แม่น มันหอมแซ่บ
หอมกรุบกรุบ สุดเลยครับ มา
มาเด้อจ้ากินข้าวแลงนำกัน
อยากบอกจริงของขา
เด้อเป็นครับเอ้ย
กินข้าวนำยัดตึง
สติทอนมึงมาเนาะกินแกงเห็ดระโงกเด้อ
นี่ อีแม่สสิทอนอีญาตึงเอิ้นกินข้าวนำกันเด้อ พี่แกงเห็ดละโงกแนวแซ่บเพิ่นว่า อีญาตึงคือฮอดอยู่เด้อ
ยืนหนา
ย้อนโอเคสิ
โอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวได้บ่
ไม่ว่าจะบาดพ่อ
ว่าเซียวคนโอเคโอเคสิ
หลานพ่อ
โอเคเฮ้ยหมอ <laughs> ใส่ทิปของคุณยายสถิธรดู
ยายชีคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตลก
ขอบคุณค่ะ
อันนับเลขให้คุณยายฟังกันนะ1 2 3
กลางครับ
4 5 6
หิวครับ
เป็นนับหันหลังให้คน
ขนมอนุไปแล้วขอไหม
เดี๋ยวพอ
มีเสียงเพลงเขาเจ้ากำลังซ้อมบุญบั้งไฟ
มันพ้นเลยลงไป
27 28จ้ะ
26 27
พอกับเพื่อนครับเอา
นี่26 27บอก ทิปมามันไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
หวานนี่ลงไปเนี่ย
ยิ้มหวาน
มัน26 27
ไปยิ้มหวานใส่กล้อง
ก็
สวัสดี
กรรมการใช้กรรมการ
อยากมาลูกถอยมาอย่าจับอย่าจับมาได้ไหม
ไม่จับไม่จับเอ้ยตาสิบอดออกมาใกล้จะไปใกล้เลย อันนี้อู้เห็น
จ้าพอแล้วลูกพอแล้ว
เห็นแต่ปากมันนี่นี่
ตา
ดีไง
นี่มาเอา
ตาบอดเว้ย
เพิ่งอนุหุ่น
ได้ไปเลยกล้อง
เจ็บกวนกล้องแล้วบ๊ายบายสันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะ ของคุณยายสถิธรลูก
คุณยายชีคน
โอ้ยจะไปแง่กล้องลูกเห็นแต่นิ้วมือตีบด้วยน่ะนะ บ๊ายบาย
ฮัลโหลอยู่
อโลโล
ขอบคุณล่วงหน้า
ขอบคุณค่ะก่อนสวัสดีค่ะ1 2 3
คุณเจ้าค่ะ
4 5 6พี่ดื้อ เจ็บกวนกล้องแล้ว
เอาแล้ว
5 6
7 8 9
ตัดนะคือจับไปด้วยวะ
บ๊ายบาย ยิ้มหวาน ต่อสู้กันกับอนุไปเร็วๆเอาชกมวยชกมวยต่อสู้กัน
นะ
กล้องมันที่ตก
ต่อสู้กัน
บ๊ายบายยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวานก่อน ไปซ้ำ
มายิ้มปากกว้างของเร็วๆเลยยิ้มปากกว้างมันสวย ยิ้มปากกว้างเอานุ่มบางเล็บยิ้มปากกว้าง
บ่ายได้ของอ่าวตัวไงก็เฮาได้
ตกเลยนะมันหล่นได้น่ะนะ
ขาไปมัน
มวยกันนะเนี่ยชกมวย
เอาต่อสู้กันเร็วๆ เอาต่อสู้กันเลย
ตกเลย ตกเลย
คนต่อสู้กัน
เรียนมากเลย
เอา ต่อสู้กันเร็วๆ เอาชกเลยชกเลยชกเลย
เดี๋ยวก็เขา
มาเบิ่งทางทิพย์นั่นน่ะโอ้ยเตะ
มือหลับตาเรียนด้วย
เอาไปไปไป
หาเขาอยู่หรอ มาไก่กับปั้น ไอ้ปั้นเงาเนี่ย
มาพี่มาพี่
เอาเรื่อง เพราะอย่างนี้มันสืบน้ำว่าสวยไม่ได้ไปโรงเรียนเลย
น้องเพลงช้างซะเลย
เออ
น้องต่อเลยเร็ว
มาดิว่าจงไว้กันนะ
เอาต่อสู้กัน
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ว้าว
ช้างช้างช้าง
ลองดู
ช้างช้างช้าง
จุด
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ลองก็เป็นนั่นลองดู
ประเทิน
โลกประโยชน์
เสร็จเลยช้าง
ได้สูงหามันก่อนเขาบอกมันสั่น เป็นลำ ได้เป็นคนร้องเพลงให้ฟัง ก็พ่อใจกันมันเฮ็ดให้เขาเบิ่งนี่ ยังเรื่องอย่างมันจะห่วย ได้ดู
ข้าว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 
ป้าป้าป้า
อันนี้
ป้าฝึกก็ที่ซื้อขนมมาที่หนู
ข้าวข้าวข้าวกระดูกกระดูกกระดูกไม่กินไม่กิน
กลางกลาง
กลางกลางใครมา อันนี้ มาแล้ว อันนี้นี่นี่
มาไปมาไป
ลุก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  ลุกลุกลุก ทำอย่างน้ำไปนะลูก
มันด่า สี่มั้ง
เอาเนี่ยอันนี้พ่อให้ปลา
มันหมดละ
อันนี้เปิดเก่า
อันนี้ลูกอันนี้ นี่
มันจะเล่นจะซื้อ
โอ้ยโอ้ย
ลุกลุกลุกเร็วลุกเร็ว
บอกไปตัวนึงแล้ว
แซ่บคน
เอาไปตายลูก
เจ็บกินปลา
ลูกมาตั้งหมดแล้วกินใส่กล่องเลยไอ้ตัว
อยู่คน
ได้ตัวไหลจะป้อนได้ตัว
หัวเย็บเทียน ธรรมดา
อยากบอกไม่ตอนไง
จะไปอาบน้ำไหมบ่
พอแล้วนั่งซื้อ
ข้าวปลาเลย
เบิ่งเด้อ
หัวแตกว่าวัน หัวแตกว่า
ปีนขึ้นโต๊ะ
โต้ถึงบนเรียงนะไม่เห็น
ยังไงคนที่จบ
นั่งยังไงกูอ่ะ เด้อ
มา
มาแล้วหันมา
เอาจุ๊บจุ๊บ เอาจุ๊บไปปูกัน มิ้วอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ได้ว่า
จุ๊บปูดู
วะจุกกันกัน เขาจุกกันแล้ว
ตกไปแค่
บ๊ายบายอย่าโยนลูกอย่าโยน ไม่เอาไม่เอา
แสบยน
จุ๊บปูก่อนจุ๊บปูก่อน
สม
จุ๊บปูก่อน
ข้าว
ไปกินได้เด้อมันยังจุก
อืม
มันกดข้อ
แต่ผมมีแนวแหลกเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เออ
ตกใจหัวเอ้ย
เออหมูมากเลยมัน
ผมมีแนวใด ไปใช้อีก
กูซื้ออะไรมาหามาเนี่ยคนนี้แล้วย่างมาซองมาซอง
ชกมวยชกมวยกัน
มาซองมันก็ไปที่ย่างน้อยมันมา
ล้างตีนล้างมือแล้วปลาปล่อยป่าทะลุมันเข้า
หวานหูอ่ะ ต้องแบบ
ก้างก้าง
มัน หวานก็ไป
มันจะไปปล่อยใช้ตรงนั้น
ตกใส่หม้อ
สองไข่เด้อมื้อนี้เด้ออยู่หัวนั่น
โดนซ้ายโดนขวาเลย
ผมจะปู
ใช้เรียงตู้มากับประตู
เยี่ยมไหม เรียนต่ำ
เต้าหอยเต้าแรงมาหรอ
อืม ไข่ข้าวเดียว
พูดลองได้มั้ง
มันบ่เบิ่งทางเด้
หัวสัตว์ทุกอย่างมันโดน เหยียบมันเหยียบนี่ก็มึน
ก็ขอข่าวข่าวแอะ เม้นเม้นให้ปูให้ปูให้ปูเลย
นี่
ให้ปูให้ปูก็ขอ
ป่าเป็นงานกินเนาะ
อันนี้นี่เอามาผลไม้อร่อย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 
ข้าวคออันนี้
อร่อยอร่อยอร่อยไม่ใหญ่ไม่เป่า เจ็บเจ็บ
บ่มัก
เจ็บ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 
เข้ามาหมา
ไม่เล่นมาอีกแล้ว
เอานี่เอา
วันนี้
นี่มันมากับตะครบ <laughs> มาใหม่ไปเลย
เอา ไปลุกลุกลุก
น้ำ
หยุดตรง
กินน้ำ
ลุก
เปิดแล้ว ผมนั่งแล้ว
รับตาให้
ตารับตาลั่นเลยเอา
ล้างหน้าล้างตาล้างตีนล้างมือกัน สมาบ
มามาเอาไปเอาไว้ ไปแล้ว
เอาเลย
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายแฟนคลับเร็ว
เบิ่งเสียบมอมแม่มเลย
จบคลิปนี้นะคะฝากติดตามแสบหน่อยเด้อ
กินไปฮะ
ยิ้มหวานลูกยิ้มหวานเร็วหันมาหันมาใส่กล้องเอานูเร็วมาใส่กล้องเอานูหน่อย
ย่านมันบอกเอายิ้มหวาน
ยิ้มเห็นฟันเห็นไหม
ยิ้มปากกว้าง
หัว
ยิ้มเห็นฟันลูกยิ้มเห็นฟัน
เจ็บขี้ไล่ไปยิ้มใส่ปู
ขอบคุณที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปหน้า